สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวสุมนสันจันมาก ตำแหน่งครูโรงเรียนลุ่มโป่งเสี้ยว สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษากาญจนบุรีเขตหนึ่ง เป็นศิษย์เก่ามหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ วิทยาเขตกำแพงแสน คณะศึกษาศาสตร์และพัฒนาศาสตร์ สาขาวิชาวิทยาศาสตร์ศึกษา เค ยู เจ็ดสิบสี่ อี ดี เอส สิบสี่ ค่ะ ดิฉันได้รับรางวัลศิษย์เก่าดีเด่น ด้านบุคลากรภาครัฐ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ซึ่งถือว่าเป็นเกียรติสูงสุดในชีวิตของการทำงาน และเป็นขวัญและกำลังใจที่สำคัญ ทำให้ดิฉันได้มองย้อนสู่เส้นทางอนาคตของตนเอง ตั้งแต่วันแรกที่ก้าวเข้าสู่คณะศึกษาศาสตร์และพัฒนาศาสตร์ ในฐานะนิสิต เค ยู เจ็ดสิบสี่ อี ดี เอส สิบสี่ สาขาวิชาวิทยาศาสตร์ศึกษาค่ะ ทุกความรู้ ทุกบทเรียน ทุกประสบการณ์จากคณะแห่งนี้ คือรากฐานที่สำคัญที่ทำให้ดิฉันได้เติบโตขึ้นเป็นข้าราชการครูที่มีความรับผิดชอบต่อสังคม มีพลังในการขับเคลื่อนเพื่อพัฒนาตนเอง และพัฒนานักเรียนอย่างเต็มหัวใจค่ะ ดิฉันขอขอบคุณคณาจารย์ทุกท่านที่ปลูกฝังทั้งทางด้านวิชาการ และเป็นหัวใจและมอบความรักและความรู้สึกที่ดี รวมถึงเป็นผู้ให้ให้กับตัวดิฉันค่ะ ขอขอบคุณเพื่อนๆและรุ่นพี่รุ่นน้องที่ร่วมสร้างความทรงจำตลอดระยะเวลา ห้า ปีที่งดงาม และโดยเฉพาะอย่างยิ่งอาจารย์ประจำสาขาวิชาวิทยาศาสตร์ศึกษา ที่ทุกท่านได้ช่วยอบรมสั่งสอนให้ดิฉันเป็นคุณครูที่มีคุณภาพ บ่มเพาะความรู้ทางด้านวิชาการ และความรู้ทางด้านวิชาชีพ จนตัวดิฉันได้รับรางวัลและสร้างชื่อเสียงให้กับโรงเรียน องค์กรและครอบครัวค่ะ ท้ายที่สุดนะคะ ดิฉันขอสัญญาว่าจะตั้งใจทำงานและเป็นศิษย์เก่าที่สมศักดิ์ศรีของคณะศึกษาศาสตร์และพัฒนาศาสตร์ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ต่อไปค่ะ ขอขอบพระคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนุชนาถสุขสองห้อง ปัจจุบันดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านหัวอ่าว กล้วยสมบูรณ์ราษฎร์บำรุง สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครปฐมเขตสอง วิทยาฐานะผู้อำนวยการชำนาญการพิเศษนะคะ ดิฉันเป็นศิษย์เก่านะคะ สาขาการจัดการเรียนรู้ภาษาอังกฤษศึกษารุ่นที่หนึ่ง คณะศึกษาศาสตร์และพัฒนศาสตร์ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ วิทยาเขตกำแพงแสนนะคะ เป็น เค ยู หกสิบแปด ค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ดิฉันก็จะมาพูดนะคะ ถึงความประทับใจนะคะ วันนี้นะคะ ดิฉันได้รับรางวัลศิษย์เก่าดีเด่นนะคะ ผู้บริด้านผู้บริหารภาครัฐ ประจำปี พศ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จากคณะศึกษาศาสตร์และพัฒนศาสตร์นะคะ ความรู้สึกแรกเลยก็รู้สึกดีใจมากนะคะ แล้วก็ปลื้มใจแล้วก็ภาคภูมิใจที่นะคะคณาจารย์นะคะจากคณะศึกษาศาสตร์และพัฒนศาสตร์นะคะ คือเห็นถึงความตั้งใจนะคะในตลอดระยะเวลารับราชการครูมา สิบเอ็ด ปีนะคะ เห็นถึงความตั้งใจที่พัฒนาเด็กๆนะคะ พัฒนานักเรียนนะคะ พัฒนาโรงเรียน รวมถึงพัฒนาตนเอง จนประสบความสำเร็จอย่างเช่นทุกวันนี้นะคะ ก็ความรู้สึกนะคะที่อยู่ในใจตลอดระยะเวลา ห้า ปีในการเรียนที่คณะศึกษาศาสตร์และพัฒนศาสตร์ เหมือนกับห้อมล้อมไปด้วยความรักความอบอุ่นนะคะ ในรั้วของคณะศึกษาศาสตร์และพัฒนศาสตร์นะคะ อาจารย์ทุกๆคนทุกๆท่านนะคะ ไม่ว่าจะเป็นอาจารย์ในสาขานะคะ รวมทั้งอาจารย์ในคณะนะคะ มองนิสิตทุกคนเหมือนลูกๆของตนเองนะคะ เหมือนเป็นครอบครัวครอบครัวหนึ่งนะคะ ที่ให้ทั้งความรู้และก็ความรักนะคะ ให้ทั้งการศึกษา แล้วก็ให้คำแนะนำในทุกๆเรื่องนะคะ หล่อหลอมให้นิสิตทุกคนรวมถึงตัวดิฉันเองนะคะ เติบโตเป็นครูที่มีหัวใจนะคะ เต็มเปี่ยมไปด้วยความเมตตา เป็นแบบอย่างของความเมตตา ความรับผิดชอบ ความทุ่มเทเสียสละที่มีให้กับนักเรียนนะคะ ก็ต้องขอขอบคุณนะคะ อาจารย์ทุกท่านเป็นอย่างยิ่งนะคะ ที่ขาดไม่ได้เลยก็ต้องขอบคุณคณะศึกษาศาสตร์และพัฒนศาสตร์ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์วิทยาเขตกำแพงแสนนะคะ ที่ได้วางรากฐานของการศึกษาอย่างมั่นคงนะคะ ทำให้นิสิตทุกๆคนนะคะ เติบโตไปเป็นครูที่สมบูรณ์ พร้อมที่จะออกไปพัฒนาเด็ก พัฒนานักเรียน พัฒนาการศึกษา และดิฉันก็จะนำรางวัลแห่งเกียรติยศนี้นะคะ เป็นแรงผลักดันในการพัฒนาตนเอง พัฒนาเด็กนะคะ พัฒนาโรงเรียน พัฒนาการศึกษาต่อไปอย่างไม่หยุดยั้ง ขอบคุณค่ะ
ครับ สวัสดีครับ วันนี้นะครับก็ถือเป็นวันสถาปนาของคณะศึกษาศาสตร์และพัฒนาศาสตร์นะครับ ปีนี้เป็นปีที่ ยี่สิบเอ็ด แล้วนะครับ ตั้งแต่วันแรกที่เราเข้ามาที่นี่เนาะก็ถือว่าที่เนี่ย ให้ประสบการณ์หลายอย่างกับเราทั้งเรื่องของ การเรียนนะครับการศึกษานะครับเพื่อนๆนะครับรุ่นพี่นะครับ ในอดีตเนี่ยตั้งแต่เราเราเรียนที่นี่เนาะเห็นการพัฒนานะครับตั้งแต่เป็นคณะ เล็กๆมีแค่ตึกเดียวนะครับวันนี้ คณะเติบโตขึ้นมากนะครับมีบุคลากรที่มี ความสามารถหลายๆท่านนะครับ มีนิสิตนะครับมีพี่ๆเพื่อนๆนะครับที่จบไปแล้วสร้างชื่อเสียงให้กับประเทศนะครับ วันหนึ่งนะครับก็หวังว่านะครับพี่ๆน้องๆที่ ยังไม่ได้รับรางวัลนะก็จะมีโอกาสที่จะได้มายืนรับรางวัล ตรงนี้บ้างนะครับแล้วก็ ขอขอบคุณนะครับ คณาจารย์นะครับทุกๆท่านที่ช่วยสนับสนุนนะครับ ที่ได้บ่มเพาะนะครับเรื่องของ การเรียนรู้นะครับความรู้ความสามารถนะครับ คุณธรรมจริยธรรมนะครับ ตอนที่เราเรียนที่นี่บางทีเราอาจจะรู้สึกว่าเรายังไม่ได้เอาไปใช้ประโยชน์นะครับแต่พอเราได้ ไปทำงานจริงๆนะครับสิ่งเล็กๆน้อยๆนะครับการ ได้บริหารคนได้เจอกับผู้คนเนี่ย มันทำให้เราเนี่ย ได้เรียนรู้ว่าสมัยที่เราเรียนเนี่ยสิ่งที่อาจารย์เคยสอนเนี่ย เราเนี่ยจะได้นำมาใช้ตอนเราทำงานจริงๆนะครับก็ฝากนะครับสำหรับ นักเรียนนะครับม.ปลายนะครับที่กำลังจะ หาที่เรียนนะครับ ก็ฝากนะครับ คณะศึกษาศาสตร์และพัฒนาศาสตร์แห่งนี้นะครับ ไว้เป็นไว้พิจารณานะครับเพื่อสนใจก็จะได้มาเป็น รุ่นน้องกันครับขอบคุณมากครับ
ครับก็ก่อนอื่นก็ต้องขอแสดงความยินดีกันนะครับในฐานะที่คณะศึกษาศาสตร์และพัฒนศาสตร์นะครับก็ครบรอบ ยี่สิบเอ็ด ปีนะครับในวันนี้ก็รู้สึกดีใจนะครับที่ได้กลับมาที่บ้านหลังนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับก็เป็นสถานที่ที่ครั้งหนึ่ง เราก็ได้มาอยู่อาศัยนะครับร่ำเรียนแล้วก็เติบโตอยู่ที่นี่นะครับสิ่งต่างๆที่ได้จากที่นี่เนี่ยนับว่าเป็นประโยชน์ต่อการดำรงชีวิตการทำงานนะครับแล้วก็เป็นสิ่งที่เรียกว่าบ่มเพาะให้เราสามารถยืนอยู่ในสังคมได้อย่าง อ่าเรียกว่า ไม่อายใครนะครับเราก็ได้ทั้งความรู้ทางวิชาการนะครับนอกเหนือจากความรู้ทางวิชาการนอกจากประสบการณ์แล้วเนี่ย ที่นี่ให้เราได้เรื่องของการวิธีคิดนะครับการมีเพื่อนการเติบโตนะครับสิ่งเหล่านี้นะครับก็ ช่วงแรกเราอาจจะไม่รู้สึกว่ามีประโยชน์มากนักแต่พอเวลาผ่านไปเนี่ยเมื่อมองกลับมาเราจะเห็นว่าสิ่งเหล่านี้เป็นประโยชน์ต่อการทำงานนะครับวิธีคิดของเราทำให้เราเติบโตได้เราสามารถสร้างคุณประโยชน์กับสังคมกับประเทศนี้ได้ในหลายๆด้านนะครับก็สุดท้ายนี้ก็ต้องขอขอบคุณท่านผู้บริหารนะครับแล้วก็ทุกๆท่านที่จัดงานในวันนี้นะครับก็รู้สึกเป็นเกียรติอย่างมากที่ได้รับรางวัลในวันนี้ครับผมขอบคุณครับ
องก้าวไกลสู่สากล